5 อันดับอุลคิโอร่าที่เก่งที่สุดจะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้ ที่มีอุลคิโอร่าเรียงกันเป็นตับขนาดนี้คือผมจะมา จัดอันดับนะครับอุลคิโอร่า5อันดับอุลคิโอร่าที่เก่งที่สุดนะฮะ จะมีตัวอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 นะครับ ตัวนี้ยังไม่เก่า อยู่ประมาณกลางๆกันนะเกือบจะเก่า สังกัดน่าจะเหมือนกันหมดนะฮะอารันคาเอสปาดาครับผู้สังหารฮอนโล ชุดนี้ก็หล่อเท่พอสมควร นะ ulti ติดสถานะอ่อนแรงดีเลย ลด cooltime ท่าโจมตีแรง 12% นะครับสำหรับลิงก์ status ทั้งหมดอยู่ที่ 1,094 โจมตี 642 ป้องกัน 352 critical 351 SP 794 ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ SP เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ Ability นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% ปกติ 20% ถ้าไม่ตาย 40% ลด cooltime ท่าโจมตีแรง 12% เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวก1ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ย เวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วินาที จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการศัตรู เป็นตัวที่ยังไม่ค่อยเก่าแล้วก็ ดูดีเลยนะฮะสำหรับ สิ่งที่เขามีนะ โอเค เป็นภาคพิเศษ ผู้บุกรุกชิไคโซโซไซตี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่ 4 กันเลยฮะ อันดับที่4ครับเป็นของร่างพิเศษนะฮะ หรือว่าตู้แรกเลย ตู้การันตี 5 ดาว 1 ตัวนะฮะ ตู้แรกตอนที่เกมเปิดเลยนะฮะ จะมีตัวนี้อยู่ ตอนนี้ได้อัพเป็นดาวแดงเรียบร้อยนะฮะ โดยปกติมันก็ไม่ได้ เก่าจนน่าเกลียดนะ คือมันก็อยู่ในระดับที่พอดีเลย พออัพดาวแดงปุ๊บเลยเก่งมากเลยฮะตอนนี้ ก็เก่งในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันก็ต้องแพ้ตัวใหม่ๆที่มานะฮะ ตัวใหม่ๆที่มาคือมันเก่งมากมากเลยเหมือนกัน ผู้สังหารไร้สังกัดนะฮะ ulti ติดสถานะอ่อนแรงเช่นกัน มีลิงก์2อันเลยนั่นก็คือความเสียหาย ถ้าโจมตีแรง 25% ลด cooltime ท่าโจมตีแรง 10% มาดู status นะฮะ พลังชีวิต 1092 โจมตี 694 ถือว่า โอเคนะ ป้องกัน 363 critical 355 แล้วก็ SP 857 ครับ สูงมาก สูงมากเลย Ability นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% ถ้าโจมตีแรง 45% จากที่แรงอยู่แล้วเลยกลายเป็นแรงโคตรๆครับแรงมาก <coughs> เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% เยอะนะเนี่ย เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1ยืดเวลาถ้าเสริมพลังจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1 super armor โอเคครับ ยังน้อยๆอยู่นะ เน้นไปทางแรงแต่ว่าคุณสมบัติทั่วไปยังน้อยๆอยู่ จึงได้จัดอันดับมันอยู่ที่อันดับที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 3 กันเลยครับ อันดับที่ 3 ก็ยังตกเป็นของสีแดงอีกเช่นเคยนะครับ อุลคิโอร่าร่างธรรมดาเลยร่างแรก ผู้สังหารอรันคานะฮะ ปล่อยซีโร่สร้างความเสียหายมหาศาลให้แก่ศัตรูทุกตัวไม่ติดสถานะนะฮะ ลิงก์ลด cool time ท่าโจมตีแรง 14% ลิงก์ดีมากครับ ลด cool time เยอะมาก พลังชีวิตอยู่ที่ 1,100 ครับเยอะพอสมควร ATK 638 ถือว่าไม่เยอะฮะ ป้องกัน 354 Critical 357 SP 798 ถือว่า ไม่ค่อยเยอะ พอดูดี เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40% โอ้ โจมตีไม่ค่อยแรงแต่ว่ามีลิงก์มีอันนี้ครับที่แรงทำให้ตีปกติได้ดี แล้วก็ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 40% skill ก็ดีปกติก็ดีครับ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 60% เยอะที่สุดในอุลคิโอร่าเลยนะ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 60% แต่ว่า SP เขายังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ไง ถือว่าเยอะครับ เยอะมาก ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 14%เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1นี่ เยอะเข้าไปอีกฮะ สูงขึ้นไปอีก แจ๋วมาก ลดค่าป้องกัน จากที่โจมตีแรงและเยอะอยู่แล้วครับ ลดค่าป้องกันเข้ามาอีก แจ๋วเลย โจมตีได้ง่ายขึ้นเลยฮะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการศัตรู ว้าวฮะตัวเนี้ยสำหรับคนที่อยาก เล่นนะ ชอบเล่นนะ ตัวนี้ว้าวมากครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 2 กันเลยครับ และอันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของคิวราร่าง ปลดปล่อยแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ใช่ปลดปล่อยขั้น 2 นะ ปลดปล่อยขั้นแรกอยู่ตอนนี้ ผู้สังหารยมทูตฮะ Ulti ติดสถานะอ่อนแรง ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% ถือว่าดูดีนะ พลังชีวิต 1,134 โอ้ สูงครับ สูงมาก ถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆ ปัจจุบันนี้ฮะ พลังชีวิตสูงฮะ พลังโจมตี 642 พลังโจมตีธรรมดาครับ ป้องกัน 358 สูงกว่าคนอื่นนิดนึง critical 359 ก็สูงกว่าคนอื่นนิดนึง นิดเดียวนะ SP 815 ครับ เยอะมากครับ เยอะในระดับหนึ่งแต่ยังไม่สู้ตัวใหม่ๆนะ มี skill passive นะครับ ตัวนี้จำหลบหลีกความเสียหายจากยมทูต 50% ดูดีเลยครับ เจอยมทูตยิ่งเก่งฮะจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก2พลิ้วมากครับ พลิ้วไปพลิ้วมามากครับ มีโอกาสทำให้ติดสถานะอ่อนแรงทุกๆ 5 วินาที นี่แหละสถานะอ่อนแรงเป็นอะไรที่ดีมากครับ เมื่อเขาติด แล้วเขาโจมตีใส่เรา เราจะมีความเสียหายแค่1 1แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20%โจมตีปกติไม่ค่อยแรงครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 60% โอ้ my god เยอะมาก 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 ตัวนี้โอเคเลยครับ SP แรงอยู่แล้วด้วยนะ แล้วคือ skill แรงด้วย เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% ถ้าไม่ตายก็แรง ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12%เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ตีแรงและกว้างครับ ดีมากครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1แรงขึ้นไปอีกครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวก5วินาที โอ้โห ตัวนี้พลิ้วกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ super armor ทะลวง barrier ศัตรูเอาไปลง PVP ได้เลยนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย เพราะว่ามี super armor แล้วก็ทะลวง barrier นะ ที่สำคัญจำนวนหลบหลีกความเสียหายจากยมทูตด้วยฮะ ส่วนใหญ่ PVP จะเป็นยมทูตนะแจ๋วมากครับ แต่เขาเป็นตัวโจมตีใกล้นะ ตัวปัจจุบันเนี่ยจะเน้นไปทางโจมตีใกล้ แต่ว่าจะแรงมากครับ โอเค เรามาดูอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่1เลยจะตกเป็นของใครไปดูกันเลยครับและอันดับที่1นะครับ ก็ตกเป็นของอุลคิโอร่าสีส้มนะฮะ สีส้มชุดคลุมตัวใหม่เลย ตัวนี้ ผู้สังหารเอสปาดานะครับ ulti ติดสถานะลูกกิน หรือเหมาะกับการลงสังเวียนนะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% ขั้นสูงสุด ตัวนี้ไม่ใช่สาย SP แต่เป็นสายโจมตีนะฮะ พลังชีวิต 1,163 เยอะมากครับ เยอะมากๆพลังโจมตี 796 เยอะมากๆครับ เยอะมากๆ โจมตีปกติเยอะมาก ป้องกัน 368 เยอะมาก critical 368 เยอะมาก แต่ว่าข้อเสียคือ SP น้อยนะ แต่โจมตีปกติได้ดีมากๆครับ มี skill passive นะครับ ลดเวลาสถานะอ่อนแรง สวยครับจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะลูกกิน เก่งสังเวียนฮะตัวนี้ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40% โอ้โจมตีแรงแต่ว่าเพิ่มไปตั้ง 40 นะ ไม่ใช่แค่โจมตีแรงนะ โจมตีแรงมากแต่ว่าเพิ่มไปตั้ง 40% เล่นง่ายเล่นดีเลยนะฮะตัวนี้ เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีแรง 30% skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแต่ว่ามี critical ที่แรงอยู่ ก็พอเล่นได้ครับสำหรับ skill เล่นได้ดีฝ่าตัวอื่นๆซะด้วยซ้ำนะ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีปกติบวก1โหจะแรงไปไหนเนี่ย เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วิ นอกเหนือจากต่อสู้แบบกิลนะฮะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีสีน้ำเงิน หรือว่าโจมตีไกลนะฮะ เนี่ย 10% แบบกิล 30% เก่งสังเวียนแล้วก็เก่ง กิลนะฮะ super armor ครับ ยกเลิกการศัตรูโอ้ ตีธรรมดาและยกเลิกการศัตรูนี่เป็นอะไรที่ดีมากครับ ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% เดี๋ยวนะ ผู้สังหารเอสปาดาโอ้ เจอเอสปาดาเอสปาดานี่เละเป็นขี้เลยแล้วฮะ เมื่อต่อสู้แบบกิลนะฮะ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 50% โอ้ ทำมาตีกิลเลยนะเนี่ย พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ 80% คือมันแรงอยู่แล้ว แล้วมันจะแรงขึ้นไปอีก แรงจนออกแนวโกงฮะ ให้จัด tier ตัวนี้ผมให้ S เลย ดีมากครับ เป็นตัวที่ดีมากๆเลยครับ สุดยอดครับ นี่เลยครับเหตุผลที่ผมจัดให้ตัวนี้อยู่อันดับที่1นะครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ